ทำไมนะคนบ้านนี้ถึงรังเกียจเรานะ เราไปทำอะไรให้แข็งน้ำใจ
นี่ค่อยๆแกนะ เอากองผ้าพวกเนี้ยไปซักให้ฉันหน่อยนะ ได้เลยนะคะ นี่ค่อยๆเอาไปแข่งงานออดิชั่นของมิสเตอร์องชายในวันพรุ่งนี้เนี่ย นี่ถ้าฉันไม่มีชุดใส่นะแกโดนดีนะเนี่ย
แล้วเพ่เพ่จะได้ไวโอลินของเพ่เพ่คืนหรือเปล่าคะ
ก็ไม่รู้สิยะ ขอคิดดูก่อนแล้วกันนะคะ
หงอยแหลกเลยเรา ไวโอลินคือสิ่งสุดท้ายที่มีค่าที่สุดในชีวิต แต่ก็ต้องโดนแย่งไป แล้วไหนจะกองผ้าบ้าพวกนี้อีก แต่คิดเหรอว่าคนอย่างเพื่อนจะทำเอง พี่เมยค่ะพี่เมย พี่เมยอยู่ไหนคะพี่เม
อยู่นี
ย่
ค่ะ
ไฟดับอีกแล้วอ่ะ อยู่นี่แล้วอยู่ไหนล่ะคะพี่เมย
ทางนี้
โอ้ย พี่เมยคะ มาดีๆสักรอบได้ไหมคะ ไม่ค่อยหัวใจจะวาย พี่เมยคะ เพ่ยเพ่ยมีเรื่องอยากจะให้พี่เมยช่วย พี่เมยช่วยเอากองผ้าบ้านพวกเนี้ย มาซักให้เพ่ยเพ่ยได้ไหมคะ ตอนนี้เพ่ยเพ่ยไม่อยากทำอะไรแล้ว เพ่ยเพ่ยอยากได้ไวโอลินคืน
พี่เมยรู้นะ ว่าที่เพ่เพ่อยากได้ไวโอลินคืน เป็นเพราะ อยากจะนำไปบรรเลงให้มิสเตอร์องค์ชายหวังปี้เจ้าฟังใช่ไหมล่ะคะ
ก็ใช่นะสิ เพ่ยเพ่ยอะ ได้ยินมามาดามจิ๋มพูดว่า จะมีการออดิชั่นเลือกคู่ของมิสเตอร์องค์ชายหวังปี้เจ้า แต่ไวโอลินของเพ่ยเพ่ยก็ถูกแย่งไป และไวโอลินตัวนั้นก็สำคัญกับเพ่ยเพ่ยมากด้วย แม่ของเพ่ยเพ่ยให้ ไว้ก่อนที่แม่จะเสีย เวลาที่เพ่ยเพ่ยสี เพ่ยเพ่ยจะรู้สึกว่าแม่ ยังอยู่ข้างเพ่ยเพ่ยตลอดเวลา
อย่าคิดมากเลยค่ะเพ่ยเพ่ย พี่เมยว่า เดี๋ยวก็คงได้คืนเองแหละ ส่วนกองผ้าพวกนี้ เดี๋ยวพี่เมยจะนำไปซักรีดให้ และจะนำไปแขวนไว้ในห้อง
สามแม่ลูกนั่น
ไม่เป็นไรค่ะ
คิดถึงคุณพ่อจัง ป่านนี้คุณพ่อ อยู่ที่ไหนนะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะตัวท่านเองหรือเพราะเปลือกกล้วยอันนั้นกันแน่
จับแขนเขาโกรธโทษฉันใหญ่ ฉันทำอะไรให้เธอเคืองคุณ หนักปึงฉันเป็นจำเลยของคุณ นี่หรือพ่อนักบุญ แท้จริงคุณคือคนบาป ไม่ขอคุกเข่าเฝ้าร้องงอน แม้ใจ ขาดร้อนเพราะลำบาก ไม่ขอ ร้องไห้ให้กรุณาไม่ขอเศร้าโศกาคือบีบน้ำตาอ่อนวอนใครใคร